Good morning. How are you? เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมทุกๆคน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในรายวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ ภาคเรียนที่ 1 วันนี้วันที่ 29 มิถุนายน 2564 นะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่คุณครูสั่งการบ้านไป นักเรียนหลายคนนะคะ ที่ทำเข้ามากันในกลุ่มนะคะ คุณครูก็ขอขอบใจนักเรียนทุกๆคนนะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาเรียนกันอีกครั้งหนึ่งในห้องเรียนเวลาเปิดเรียนปกตินะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะเรียนเรื่อง grammar การใช้ can นะคะ การใช้ can ในรูปประโยคขออนุญาตนะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการใช้ can ในรูปประโยคขออนุญาตนะคะวันนี้ นักเรียนมาดูโครงสร้างประโยคนะคะ มาดูโครงสร้างประโยคนะคะ จะมีคำว่า can นะคะ จะมีคำว่า can แล้วก็ I จะใช้ I เสมอ เพราะเราเป็นคนขออนุญาตนะคะ เพราะเราเป็นคนขออนุญาตเราจึงใช้ I นะคะคำกริยาที่จะใช้ขออนุญาตคำกริยานะคะกรรม หรือคำขยายที่จะมาขยายคำกริยานั้นให้มีความหมายมากยิ่งขึ้นนะคะ มาดูตัวอย่างประโยคนะคะ มาดูตัวอย่างประโยคนะคะ Can I borrow คำกริยาใช่ไหมคะ คือคำว่ายืม คือคำกริยาคำว่ายืม ฉันขอยืม ขอยืมอะไรล่ะ เราก็ต้องมีกรรมใช่ไหมคะ หรือคำขยายใช่ไหมคะ Your pen ก็คือกรรมที่มาขยายคำว่า borrow ฉันขอยืมปากกาของคุณได้ไหมนักเรียนไม่งงนะคะ ไม่งงนะคะคำกริยาบางคำมีความหมายในตัวเอง ไม่ต้องมีกรรม ไม่ต้องมีคำขยายมาขยายนะคะ แต่คำกริยาบางคำจำเป็นจะต้องมีนะคะ เพื่อให้ได้ใจความที่สมบูรณ์ประโยคที่เข้าใจง่ายนะคะ ไม่งงนะคะนักเรียน นักเรียนเปิดหนังสือคู่กัน ดูพร้อมกันกับคุณครูได้เลยนะคะ ในหนังสือเรียนหน้าที่ 10 นะคะ ในหนังสือเรียนหน้าที่ 10 โครงสร้างประโยค ถ้านักเรียนจำโครงสร้างประโยคได้ นักเรียนจะสามารถนำไปใช้ได้ถูกต้องนะคะ ทีนี้มาดูถาม เราถามว่า Can I borrow your pen? Your แปลว่า ของเธอ ใช่ไหมคะ pen แปลว่าปากกา แปลรวมกันว่า ของเธอนะคะ หรือของคุณ ฉันขอยืมปากกาของคุณได้หรือไม่ ถ้าได้นะคะ ถ้าได้ก็ตอบรับ นักเรียนดูสีฟ้านะคะ จะตอบรับได้ 3 แบบนะคะ Yes you can ถาม I ตอบ you ถาม can ตอบ can ขึ้นต้นประโยคคำถามว่า can ต้องตอบ yes หรือ no จำได้นะคะ Yes you can ได้ ฉันให้ยืม Here you are Here you are แล้วก็ sure คำว่า here you are นะคะคำว่า here you are เมื่อนักเรียนพูด นักเรียนต้องยื่นให้ ก็เหมือนกับเรายื่นแล้วเราก็พูดว่า here you are ยื่นให้เพื่อนนะคะ หรือคำว่า sure sure here you are พูดพร้อมกันก็ได้นะคะ แต่ yes you can พูดต่างหากนะ ห้ามเอามาพูดพร้อมกับประโยคที่ 2 และ 3 นะคะ ไม่งงนะทีนี้ถ้าเรามีปากกาแท่งเดียวล่ะ เราไม่ให้เพื่อนยืม เราก็จะพูดว่า no you can't นะคะ เพราะเราไม่มีเหมือนกัน เราก็มีแท่งเดียว no sorry ไม่ ฉันเสียใจด้วยนะ no I am sorry นี่พูดเต็มเลย ถาม you ไม่ใช่ขออภัยค่ะ ถาม I เพื่อนตอบ I เห็นไหม ฉันขอยืมปากกาของคุณได้ไหม นักเรียนเป็นคนยืมนะ นักเรียนเป็นคนยืมปากกาครูนะสมมุติว่าเราสนทนากัน นักเรียนพูดว่า Can I borrow your pen? ผมขอยืมปากกาได้ไหมครับ ครูตอบว่า No I am sorry ครูพูดว่า No I am sorry I am นี่หมายถึงตัวครูนะ ไม่ได้ ครูก็มีอันเดียวเหมือนกัน นะคะ ไม่งงนะคะ ไม่งงนะคะ แต่ถ้าประโยคนี้ตอบว่า no you can't no you can't ก็คือไม่ได้ เธอไม่สามารถยืมของฉันได้ คือฉันมีอันเดียวอ่ะ คือฉันมีแท่งเดียวอ่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูหลักการหรือวิธีการใช้นำไปใช้นะคะ นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้าที่ 6 ค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือหน้าที่ 6 นะคะ จับคู่สนทนา จับคู่สนทนานะคะ จับคู่สนทนา หน้าที่นี้นักเรียนสนทนากับครูนะ สนทนาหรือนักเรียนจะสนทนากับผู้ปกครองก็ได้ นักเรียนดูคำศัพท์ นักเรียนมีทั้งหมดกี่คำ มีรูปทั้งหมดกี่รูป 1 2 3 4 5 นะคะ ไม่ใช่สิ ข้ามไปรูปหนึ่งใช่ไหม ก็คือ 5 แล้วก็ 6 ตาลายค่ะ <laughs> ขออภัยด้วยนะ ทีนี้เรามาดูกันว่ารูปแรกอ่านว่าอะไร นักเรียนน่าจะอ่านออกนะ ครูว่านะ คือเป็นคำพื้นฐานนะ เป็นคำศัพท์ที่เราเรียนผ่านมาแล้ว Watch TV Watch เป็นคำกริยาที่แปลว่าดู ทีวี เป็นคำขยายหรือเป็นกรรม นะคะ Go go อะไร คำศัพท์ที่เราหาไปแล้วใน vocabulary go อะไรคะ go out แปลว่าออกไปนะคะ หนูขออนุญาตออกไปเข้าห้องน้ำได้ไหมคะ ประมาณนั้น คำนี้ล่ะ ในคำศัพท์เราหาไปแล้ว ไปได้ไหม ไปได้ไหม ใช่ค่ะ borrow แปลว่า ขอยืม นะคะ เด็กผู้ชายคนนี้อาจจะขอยืมไม้บรรทัดเพื่อนเห็นไหมคะ เราต้องมีคำขยาย ruler แต่เขาก็ไม่ได้บอกใช่ไหม ให้นักเรียนคิดเองใช่ไหม ให้นักเรียนคิดเองว่านักเรียนจะเอาคำขยายอะไรถูกไหม มาดูคำที่ 4 มาดูภาพที่ 4 use use แปลว่าอะไร จำได้ไหม U H E เปิดกลับไปดูซิใน vocabulary ในสมุดที่เราหาคำอ่านคำแปลไป ใช่ค่ะ use แปลว่าใช้ ฉันขอใช้คอมพิวเตอร์ของเธอหน่อยได้ไหม นี่เห็นไหม เพื่อนเดินมาหาเพื่อนอีกคนนึง เพื่อนอีกคนนึงนั่งทำงานหรือเปล่า หรือเราก็ไม่รู้เนาะ แต่เห็นไหมต้องมีคำขยาย เพราะขอใช้อะไรล่ะ ถ้ามีกรรมมารองรับคือมันก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะเนาะ Use computer Can I use computer ฉันขอใช้คอมพิวเตอร์หน่อยได้ไหม ประมาณนั้น มาดูภาพที่ 5 มาดูภาพที่ 5 นะคะ ภาพที่ 5 ภาพที่ 5 มีอะไรอยู่ในมืออ่ะ มีอะไรอยู่ในมือ Apple Apple หนึ่ง Apple Apple หนึ่งลูกนะ หนึ่งลูกนะ เป็นเอกพจน์ถูกไหม have have คำนี้จะแปลได้ว่ามีก็ได้ รับประทานก็ได้ ถูกไหม แล้วแต่เนื้อหา แล้วแต่บริบทที่เราอ่านอยู่ในขณะนั้น หรือแปล หรือใช้ในขณะนั้นนะคะ อาจจะแปลว่ามีก็ได้ หรือแปลว่ารับประทานก็ได้ have breakfast ก็คือรับประทานอาหารเช้า have apple ฉันมีแอปเปิลหนึ่งลูกหนึ่งใบ Close close อ่ะลืมพูดไปเมื่อกี้ เห็นไหม have have แปลว่ามีถูกไหม ก็ต้องใส่คำขยายไปให้ด้วย ณ ที่นี้เขามีแอปเปิลนะ ณ ที่นี้เขามีแอปเปิลอยู่หนึ่งลูกนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูคำต่อมา ภาพต่อมา ภาพสุดท้าย ภาพที่ 6 ภาพที่ 6 close close คำกริยาใช่ไหม โครงสร้างประโยคบอกว่าต้องมีคำขยายหรือกรรมใช่ไหม close อะไรล่ะ close the window เธอสามารถปิดหน้าต่างให้ฉันหน่อยได้ไหม Here you are ช่วย here you are แล้วก็แบบท่าทางปิดอย่างนี้ค่ะ ทีนี้มาดูนะคะ มาดู เข้าใจนะคะ เข้าใจความหมาย เข้าใจการใช้นะคะ หากไม่เข้าใจกลับไปดูในแกมมาหน้าที่ 10 ได้นะคะ มาดูบทสนทนานะคะ บทสนทนา ระหว่างพ่อกับลูก นักเรียนดูนาฬิกาด้วยนะ ในคลิปตัวอย่างก็อธิบายไปแล้วถูกไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายเพิ่มเติมนะคะ ตอนนี้ 4 ทุ่มใส่ชุดนอนแล้วนะคะ ไม่น่าจะเป็น 10 โมงเช้าเนาะ น่าจะเป็น 4 ทุ่ม พ่อบอกว่า ไม่ใช่สิ ลูกสาว หากไม่ชัดมองดูไม่ชัดในตัวอักษรในคลิปนะคะ ให้นักเรียนดูหนังสือเรียนหน้าที่ 6 ได้นะคะ เด็กผู้หญิงพูดว่า Can I watch TV ตามโครงสร้างประโยคเลยเห็นไหมคะ Can I watch TV Can I watch TV ตามโครงสร้างนะคะ คุณพ่อตอบว่า No, I am sorry ไม่ พ่อเสียใจด้วยนะ ก็คือไม่ให้ดูอ่ะ แต่ตอบแบบเป็นสุภาพอะค่ะ นะ ทีนี้มาดูบทสนทนาบทที่2 บทสนทนาบทที่2คือเพื่อนสองคนนี้คุยกัน มาดูบทสนทนาบทที่2 เพื่อนสองคนนี้นะคะ คุยกัน นักเรียนดู ในตะกร้ามีแอปเปิลอยู่หลายใบใช่ไหม ใช่ไหมคะ แต่ทำไมเขายื่นให้เพื่อนแค่1ลูกนะคะ มาดูนะคะ มาดู เพื่อนถามว่า Can I have an apple? Can I have an apple? ตามโครงสร้างเลยนะคะ Can I คำกริยา an apple ก็คือคำขยายนะคะ เพื่อนตอบว่า Sure here you are พร้อมกับกริยาท่าทางที่ยื่น เพื่อนยื่นให้1ลูก เพราะว่าเพื่อนอีกคนหนึ่งถามว่า an apple นี่คะ ครูถามว่าทำไมถึงใช้คำว่า an apple ล่ะคะ ทำไมไม่ใช้คำว่า a apple ล่ะคะ ทำไมไม่ใช้ a apple คะ ตอบได้ไหม ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าคำว่า an apple พยัญชนะนักเรียนดูนะคะ พยัญชนะกับสระภาษาอังกฤษนักเรียนจำได้ไหม พยัญชนะภาษาอังกฤษมีทั้งหมดอยู่ 26 ตัว สระภาษาอังกฤษมีทั้งหมดกี่ตัวคะ มี 5 ตัว มีอะไรบ้างจำได้ไหมคะ ใครจำได้บ้าง ช่วยบอกหน่อยได้ไหม ใช่แล้วค่ะ มีคำว่า A E I O U มี 5 ใช่ไหม 1 2 3 4 5 คำนามหรือคำศัพท์นะคะ ถ้าเป็นเอกพจน์ แล้วขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ 5 ตัวนี้ เราจะใช้คำว่า an นะคะ เราไม่ใช้คำว่า a นะคะ คำนี้คือคำว่า apple ซึ่งสระอยู่ด้านหน้าของคำ จึงใช้คำว่า an นะคะ ไม่งงนะคะ เข้าใจเนาะนักเรียนเข้าใจนะคะ เรื่องการใช้ can ในรูปประโยคคำถามเพื่อใช้ในการขออนุญาตนะคะ เพื่อใช้ในการขออนุญาต ทีนี้มาดูการบ้านนะคะ เราจะแต่งประโยคคำถามและประโยคคำตอบเหมือนสัปดาห์ที่แล้วนะคะ แต่คุณครูจะให้นักเรียนแต่งคนละ2ประโยค 2 ประโยค ประโยคคำถามแรกให้ตอบแบบตอบรับ ก็คือตอบ yes here you are หรือว่า sure ข้อที่2ก็คือคำถามที่ถามแล้วคำตอบ ตอบแบบปฏิเสธ จะมีอยู่ 2 3 คำตอบนะคะ ก็คือ no you can no sorry no I am sorry นักเรียนสามารถดูได้นะ หน้านี้คือหน้าที่เท่าไหร่นะ ที่เท่าไหร่นะคะ หน้าที่ 10 นะคะ โดยให้นักเรียนนำคำศัพท์ที่อยู่ในหน้าที่ 6 เท่านั้นมาตั้งประโยคคำถามนะคะ มีภาพที่ 1 ภาพที่ 2 ภาพที่ 3 ภาพที่ 4 ภาพที่ 5 ภาพที่ 6 นะคะ นักเรียนดู watch TV คำขยายเขาให้มาแล้ว go out ออกไปข้างนอก อาจจะมีกรรมมาใส่ด้วยก็ได้ หรือไม่มีก็ได้ borrow เพื่อนถืออะไรอยู่คะ ruler ใช้คำว่า ruler use ขอใช้ เพื่อนใช้คอมพิวเตอร์คำขยายหรือกรรมให้ใช้คำว่าคอมพิวเตอร์ apple คำกริยาคือ have เพื่อนถือ apple นะคะ ไม่ได้ใช้ไม่ใช้ she ไม่ใช้ he เหมือนครั้งที่แล้วนะ ไม่ใช้ he ไม่ใช้ she เหมือนครั้งที่แล้วนะ เพราะเรื่องนี้คือประโยคขออนุญาต นักเรียนเป็นคนขออนุญาตครู นักเรียนเป็นคนขออนุญาตผู้ปกครองนะคะ นักเรียนขอเพื่อน ยืมเพื่อน นะคะ นักเรียนต้องแทนตัวเองว่า I นะคะ เข้าใจเนาะไม่สับสนนะคะกับสัปดาห์ที่แล้วนะคะอ่ะมาดูตัวอย่างเดี๋ยวคุณครูยกให้หนึ่งสักหนึ่งประโยคคำถามและหนึ่งประโยคคำตอบนะคะ อ่ะมาดูตัวอย่างนะคะ ขีดเส้นหน้านะคะ เขียนวันที่เขียนเป็นใช่ไหมคะ เขียนประโยคนะคะ เขียนประโยคคำสั่ง ประโยคคำสั่งก็คือหน้าที่ 10 ก็คือการใช้ can แล้วก็ตึ๊ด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 เขียนไปเรื่อยๆ จนถึงคำว่าอนุญาตนะคะ จนถึงอนุญาตนะคะ ขีดเส้นใต้ โอเคเนาะอ่ะ ลายมืออาจจะไม่สวยเนาะ แต่เอาความเข้าใจเนาะ เข้าใจกันเนาะ อ่ะมาดูข้อที่ 1 คุณครูเลือกภาพที่ 3 I ผิดแล้วเห็นไหม เพราะคำสั่งบอกว่าให้ใช้ can ใช่ไหม อ่ะ can ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ เพราะขึ้นต้นประโยคนะคะ Can I use a computer C O M อ่ะ นักเรียนดูนะ เว้นวรรคชัดเจน เว้นวรรคชัดเจนนะคะ เว้นวรรคชัดเจนสวยงาม พอประมาณสวยงามนะคะ อ่ะ Can I use a computer ฉันสามารถขอยืม ขอ ไม่ใช่ขอยืมสิ พูดผิดเนาะ เพราะคำว่า use แปลว่าใช้ ฉันสามารถใช้คอมพิวเตอร์ ได้ไหม หรือตรงนี้จะเปลี่ยนเป็น your ก็ได้ใช่ไหม อาจจะเปลี่ยนเป็น your ก็ได้ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น แล้วแต่นะ หนูจะใช้คำขยาย ให้มันเหมาะสม หนูอาจจะใช้คำว่า your ก็ได้ your your ก็คือ y o u y o u r ถูกต้องค่ะ y o y o u r แล้วก็คอมพิวเตอร์ c o m อย่าลืมเครื่องหมายคำถามนะคะ เพราะคือประโยค คำถาม นะคะ โครงสร้างประโยคหน้าที่ 10 กลับไปดูได้นะคะ อ่ะ Can I use your computer ฉันสามารถขอยืม พูดผิดอีกแล้วอะใช่ไหม มันไม่ใช่ขอยืม มันไม่ใช่ borrow อะ ฉันสามารถ ใช้ขอใช้ คอมพิวเตอร์ของเธอได้หรือไม่ ถ้านักเรียนตอบ แบบตอบรับนะ อ่ะ มาดูแบบตอบรับ ถ้านักเรียนตอบว่า sure คนละบรรทัดนะคะ Here you are นักเรียนก็ลุกขึ้น ลุกขึ้นแล้วก็ให้เพื่อนนั่ง หรือนักเรียนจะตอบว่า yes ใส่คอมมาให้ด้วยนะคะ yes you can ก็ได้ หมดแล้วหนึ่งข้อขีดเส้นใต้นะคะ อันนี้คือแบบตอบรับ มาดูข้อที่2มาดูข้อที่2นะคะมาดูข้อที่2นะคะ Can I close window? Can I close the window? ใส่ the ไปก็ได้นะคะ ใส่ the เข้าไปตรงนี้ก็ได้นะคะ Can I close the window? เธอ เอ้ย ฉันปิดหน้าต่างได้หรือไม่ ขออนุญาตไง ขออนุญาตไง บางทีไปบ้านเพื่อนไง ฝนตก ฝนกำลังจะสาดแล้วเราก็บอกว่า Can I close the window? Can I close window? ใส่ the เพราะกว่าใช่ไหม the แปลว่าอะไรเนาะไปหาความหมายเอาเองนะคะ บางอย่างนักเรียนต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองบ้าง ไม่ใช่ให้คุณครูบอกไปซะทุกอย่าง ถามว่ารู้ไหม รู้นะคะ แต่ไปศึกษาเพิ่มเติมเองได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะถามในห้องอีกหนึ่งครั้งนะคะ Can I close the window? ขออนุญาตไง ขออนุญาตปิดหน้าต่างได้ไหมทีนี้เราจะมาตอบ เพราะเมื่อกี้เราตอบแบบตอบรับแล้วใช่ไหม อันนี้เราต้องมาตอบแบบปฏิเสธ เลือกมาอย่างใดอย่างหนึ่งนะไม่เอามารวมกันนะ ถ้านักเรียนเลือก no ใส่คอมมาให้ด้วยอย่าลืมย้ำ no you can't ไม่ได้ ไม่ต้องหรอก เธอไม่ต้องปิดหรอก มันอาจจะไม่สะอาดก็ได้ เนาะ ทีนี้ หรือตอบว่า no sorry ไม่ต้อง ฉันเสียใจด้วยนะ ไม่ต้องปิดให้ ไม่ต้องปิดให้ฉันอะเดี๋ยวฉันไปปิดเองประมาณนั้นหรือเปล่า นะ หรือจะตอบว่า no I am sorry ไม่ต้องปิด เดี๋ยวฉันไปปิดเองอ๋อฉันเสียใจด้วยนะ ไม่ต้องทำ เธอไม่ต้องปิด เดี๋ยวฉันไปปิดเอง หน้าต่างบ้านฉัน ฉันรู้ว่ามันต้องดึงเข้าดึงออกยังไง ยกขึ้นยกนิดนึงใส่กลอนได้ประมาณนั้นนะ นี่เป็นเหตุการณ์สมมุติที่คุณครูสมมุติแล้วให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นเนาะ คราวนี้ เป็นกิจกรรมที่นักเรียนจะต้องทำก็คือเขียนลงในสมุดนะคะ เขียนลงในสมุดให้สวยงามนะคะ ไม่ต้องถึงกับคัดลายมือ แต่ให้เขียนให้สวยงาม ในระดับลายมือของนักเรียนชั้นป .4 นะคะ ครูขอย้ำเรื่องการเขียนเว้นวรรค เรื่องการเขียนเว้นวรรคนะคะ ให้นักเรียนเขียนเว้นวรรคให้ชัดเจน พยัญชนะตัวไหน ก็เขียนให้อ่านออกนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปหน้าอีกนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจการบ้าน ให้นักเรียนทำแล้วก็ส่งในแชทใน Open Chat กลุ่มนะคะ ถ่ายรูปลงแล้วเดี๋ยวคุณครูจะตรวจและทำคลิปบอกนะคะว่าของใครเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่คุณครูจะรอเวลานะคะ คุณครูจะรอเวลาให้นักเรียนส่ง และจะมาสรุปนะคะ คุณครูจะอย่างเช่นเพื่อนส่งมา1คนเนี่ย คุณครูจะไม่ตอบ คุณครูจะเก็บเอาไว้เยอะๆเยอะๆเยอะๆแล้วก็ตรวจใน1ครั้ง โอเคนะเดี๋ยวเราพบกันในชั่วโมงถัดไปนะคะ